ลักษณะ5ละเมิดมาตรา420ถึงมาตรา452หมวด1ความรับผิดเพื่อละเมิดมาตรา420ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนเพื่อการนั้นมาตรา421การใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่จะให้เกิดเสียหายแก่บุคคลอื่นนั้นท่านว่าเป็นการอันมิชอบด้วยกฎหมายมาตรา422ถ้าความเสียหายเกิดแต่การฝ่าฝืนบทบังคับแห่งกฎหมายใด อันมีที่ประสงค์เพื่อจะปกป้องบุคคลอื่นๆผู้ใดทำการฝ่าฝืนเช่นนั้นท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นเป็นผู้ผิดมาตรา423วรรคหนึ่งผู้ใดกล่าวหรือไขรข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความอันฝ่าฝืนต่อความจริงเป็นที่เสียหายแก่ชื่อเสียงหรือเกียรติคุณของบุคคลอื่นก็ดี หรือเป็นที่เสียหายแก่ทางธรรมมาหาได้หรือทางเจริญของเขาโดยประการอื่นก็ดีท่านว่าผู้นั้นจะต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้แก่เขาเพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันเกิดแต่การนั้นแม้ทั้งเมื่อตนมิได้รู้ว่าข้อความนั้นไม่จริงแต่หากควรจะรู้ได้วรสองผู้ใดส่งข่าวสารอันตนมิได้รู้ว่าเป็นความไม่จริง หากว่าตนเองหรือผู้รับข่าวสารนั้นมีทางได้เสียโดยชอบในการนั้นด้วยแล้วท่านว่าเพียงที่ส่งข่าวสารเช่นนั้นหาทำให้ผู้นั้นต้องรับผิดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนไม่มาตรา424ในการพิพากษาคดีข้อความรับผิดเพื่อระเมิดและกำหนดค่าสินใหม่ทดแทนนั้น ท่านว่าสารไม่จำต้องดำเนินตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายลักษณะอาญาอันว่าด้วยการที่จะต้องรับโทษและไม่จำต้องพิเคราะห์ถึงการที่ผู้กระทำผิดต้องคำพิพากษาลงโทษทางอาญาหรือไม่มาตรา 425, นายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้น มาตรา426นายจ้างซึ่งได้ใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้แก่บุคคลภายนอกเพื่อละเมิดอันลูกจ้างได้ทำนั้นชอบที่จะได้ชดใช้จากลูกจ้างนั้นมาตรา427บทบัญญัติในมาตราทั้งสองก่อนนั้นท่านให้ใช้บังคับแก่ตัวการและตัวแทนด้วยโดยอนุโลมมาตรา428 ผู้ว่าจ้างทำของไม่ต้องรับผิดเพื่อความเสียหายอันผู้รับจ้างได้ก่อให้เกิดขึ้นแก่บุคคลภายนอกในระหว่างทำการงานที่ว่าจ้างเว้นแต่ผู้ว่าจ้างจะเป็นผู้ผิดในส่วนการงานที่สั่งให้ทำหรือในคำสั่งที่ตนให้ไว้หรือในการเลือกหาผู้รับจ้างมาตรา429บุคคลใดแม้ไร้ความสามารถเพราะเหตุเป็นผู้เยาว หรือวิกลจริตก็ยังต้องรับผิดในผลที่ตนทำละเมิดบิดามารดาหรือผู้อนุบาลของบุคคลเช่นว่านี้ย่อมต้องรับผิดร่วมกับเขาด้วยเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลซึ่งทำอยู่นั้นมาตรา430ครูบาอาจารย์นายจ้าง หรือบุคคลอื่นซึ่งรับดูแลบุคคลผู้ไร้ความสามารถอยู่เป็นนิดก็ดีชั่วครั้งคราวก็ดีจำต้องรับผิดร่วมกับผู้ไร้ความสามารถในการละเมิดซึ่งเขาได้กระทำลงในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของตนถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าบุคคลนั้นนั้นมิได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรมาตรา4 3 1 ในกรณีที่กล่าวมาในสองมาตราก่อนนั้นท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา426มาใช้บังคับด้วยโดยอนุโลมมาตรา432วรรคหนึ่งถ้าบุคคลหลายคนก่อให้เกิดเสียหายแก่บุคคลอื่นโดยร่วมกันทําละเมิดท่านว่าบุคคลเหล่านั้นจะต้องร่วมกันรับผิดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนเพื่อความเสียหายนั้น ความข้อนี้ท่านให้ใช้ตลอดถึงกรณีที่ไม่สามารถสืบรู้ตัวได้แน่ว่าในจำพวกที่ทำละเมิดร่วมกันนั้นคนไหนเป็นผู้ก่อให้เกิดเสียหายนั้นด้วยวรกสองอันหนึ่งบุคคลผู้ยุยงส่งเสริมหรือช่วยเหลือในการทำละเมิดท่านก็ให้ถือว่าเป็นผู้กระทำละเมิดร่วมกันด้วยวรสาในระหว่างบุคคลทั้งหลาย ซึ่งต้องรับผิดร่วมกันใช้ค่าสินใหม่ทดแทนนั้นท่านว่าต่างต้องรับผิดเป็นส่วนเท่าๆกันเว้นแต่โดยพฤติการศาลจะวินิจฉัยเป็นประการอื่นมาตรา433วรรคหนึ่งถ้าความเสียหายเกิดขึ้นเพราะสัตว์ท่านว่าเจ้าของสัตว์หรือบุคคลผู้รับเลี้ยงรับรักษาไว้แทนเจ้าของจำต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้แก่ฝ่ายที่ต้องเสียหาย เพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันเกิดแต่สัตว์นั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังอันสมควรแก่การเลี้ยงการรักษาตามชนิดและวิสัยของสัตว์หรือตามพฤติการอย่างอื่นหรือพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายนั้นย่อมจะต้องเกิดมีขึ้นทั้งที่ได้ใช้ความระมัดระวังถึงเพียงนั้นวักสองอันหนึ่ง บุคคลผู้ต้องรับผิดชอบดังกล่าวมาในวรรคต้นนั้นจะใช้สิทธิไล่เบีย้ยเอาแก่บุคคลผู้ที่เรา้าหรือยุ่วสัตว์นั้นโดยละเมิดหรือเอาแก่เจ้าของสัตว์อื่นอันมาเร้าหรือยุ่วสัตว์นั้นๆก็ได้มาตรา4 3 4วรรคหนึ่งถ้าความเสียหายเกิดขึ้นเพราะเหตุที่โรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นก่อสร้างไว้ชำรุดบกพร่องก็ดี หรือบำรุงรักษาไม่เพียงพอก็ดีท่านว่าผู้ครองโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นๆจำต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนแต่ถ้าผู้ครองได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรเพื่อปัดป้องมิให้เกิดเสียหายฉะนั้นแล้วท่านว่าผู้เป็นเจ้าของจำต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนวรรคสองบทบัญญัติที่กล่าวมาในวรรคก่อนนั้นให้ใช้บังคับได้ตลอดถึง ความบกพร่องในการปลูกหรือค้ำจุนต้นไม้หรือกอไผ่ด้วยวักสาในกรณีที่กล่าวมาในสองวักข้างต้นนั้นถ้ายังมีผู้อื่นอีกที่ต้องรับผิดชอบในการก่อให้เกิดเสียหายนั้นด้วยไซท่านว่าผู้ครองหรือเจ้าของจะใช้สิทธิไล่เบีย้ยเอาแก่ผู้นั้นก็ได้มาตรา435บุคคลใดจะประสบความเสียหาย อันพึงเกิดจากโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นของผู้อื่นบุคคลผู้นั้นชอบที่จะเรียกให้จัดการตามที่จำเป็นเพื่อบำบัดปัดป้องพยันตรายนั้นเสียได้มาตรา436บุคคลผู้อยู่ในโรงเรือนต้องรับผิดชอบในความเสียหายอันเกิดเพราะของตกหล่นจากโรงเรือนนั้นหรือเพราะทิ้งข้างของไปตกในที่อันมิควร มาตรา437วรรคหนึ่งบุคคลใดครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะอย่างใดๆอันเดินด้วยกําลังเครื่องจักรกลบุคคลนั้นจะต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั้นเองวรรคสอง ความข้อนี้ให้ใช้บังคับได้ตลอดถึงบุคคลผู้มีไว้ในครอบครองของตนซึ่งทรัพย์อันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพหรือโดยความมุ่งหมายที่จะใช้หรือโดยอาการกลไกลของทรัพย์นั้นด้วยหมวด2ค่าสินใหม่ทดแทนเพื่อละเมิดมาตรา438วรรคหนึ่ง ค่าสินใหม่ทดแทนจะพึงใช้โดยสถานใดเพียงใดนั้นให้สารวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดวรกสองอันหนึ่งค่าสินใหม่ทดแทนนั้นได้แก่การคืนทรัพย์สินอันผู้เสียหายต้องเสียไปเพราะละเมิดหรือใช้ราคาทรัพย์สินนั้นรวมทั้งค่าเสียหายอันจะพึงบังคับให้ใช้เพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันได้ก่อขึ้นนั้นด้วย มาตรา439บุคคลผู้จำต้องคืนทรัพย์อันผู้อื่นต้องเสียไปเพราะละเมิดแห่งตนนั้นยังต้องรับผิดชอบตลอดถึงการที่ทรัพย์นั้นทำลายลงโดยอุบัติเหตุหรือการคืนทรัพย์ตกเป็นพลนวิสัยเพราะเหตุอย่างอื่นโดยอุบัติเหตุหรือทรัพย์นั้นเสื่อมเสียลงโดยอุบัติเหตุนั้นด้วยเว้นแต่เมื่อการที่ทรัพย์สินทำลายลงหรือตกเป็นพลนวิสัยจะคืน หรือเสื่อมเสียนั้นถึงแม้ว่าจะมีได้มีการทำระเมิดก็คงจะต้องตกไปเป็นอย่างนั้นอยู่เองมาตรา440ในกรณีที่ต้องใช้ราคาทรัพย์อันได้เอาของเขาไปก็ดีในกรณีที่ต้องใช้ราคาทรัพย์อันลดน้อยลงเพราะบุบสลายก็ดีฝ่ายผู้ต้องเสียหายจะเรียกดอกเบี้ยในจำนวนเงินที่จะต้องใช้ คิดตั้งแต่เวลาอันเป็นฐานที่ตั้งแห่งการกะประมาณราคานั้นก็ได้มาตรา441ถ้าบุคคลจำต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างใดๆเพราะเอาสังหาริมทรัพย์ของเขาไปก็ดีหรือเพราะทำของเขาให้บุกสลายก็ดีเมื่อใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้แก่บุคคลซึ่งเป็นผู้ครองทรัพย์นั้นอยู่ในขณะที่เอาไป หรือขณะที่ทำให้บุบสลายนั้นแล้วท่านว่าเป็นอันหลุดพ้นไปเพราะการที่ได้ใช้ให้เช่นนั้นแม้กระทั่งบุคคลภายนอกจะเป็นเจ้าของทรัพย์หรือมีสิทธิ์อย่างอื่นเหนือทรัพย์นั้นเว้นแต่สิทธิ์ของบุคคลภายนอกเช่นนั้นจะเป็นที่รู้อยู่แก่ตนหรือมิได้รู้เพราะความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของตนมาตรา442ถ้าความเสียหายได้เกิดขึ้น เพราะความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วยไซยท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา223มาใช้บังคับโดยอนุโลมมาตรา443ในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินใหม่ทดแทนได้แก่ค่าปรงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆอ,อีกด้วยมาตรา444วรรคหนึ่ง ในกรณีทำให้เสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้นผู้ต้องเสียหายชอบที่จะได้ชดใช้ค่าใช้ใจ่ายอันตนต้องเสียไปและค่าเสียหายเพื่อการที่เสียความสามารถประกอบการงานสิ้นเชิงหรือแต่บางส่วนทั้งในเวลาปัจจุบันนั้นและในเวลาอนาคตด้วยวรรสถ้าในเวลาที่พิพากษาคดีเป็นพ้นวิสัยจะอย่างรู้ได้แน่ว่า ความเสียหายนั้นได้มีแท้จริงเพียงใดศาลจะกล่าวในคำพิพากษาว่ายังสงวนไว้ซึ่งสิทธิ์ที่จะแก้ไขคำพิพากษานั้นอีกภายในระยะเวลาไม่เกินสองปีก็ได้มาตรา445ในกรณีทำให้เขาถึงตายหรือให้เสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดีในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดี ถ้าผู้ต้องเสียหายมีความผูกพันตามกฎหมายจะต้องทําการงานให้เป็นคุณแก่บุคคลภายนอกในครัวเรือนหรืออุตสาหกรรมของบุคคลภายนอกนั้นไซท่านว่าบุคคลผู้จำต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนนั้นจะต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้แก่บุคคลภายนอกเพื่อที่เขาต้องขาดแรงงานอันนั้นไปด้วยมาตรา446วรรคหนึ่ง ในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดีในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดีผู้ต้องเสียหายจะเรียกร้องเอาค่าสินใหม่ทดแทนเพื่อความที่เสียหายอย่างอื่นอันมิใช่ตัวเงินด้วยอีกก็ได้สิทธิเรียกร้องอันนี้ไม่โอนกันได้และไม่ตกสืบไปถึงทายาทเว้นแต่สิทธินั้นจะได้รับสภาพกันไว้โดยสัญญา หรือได้เริ่มฟ้องคดีตามสิทธินั้นแล้ววรรคสองอันหนึ่งญิงที่ต้องเสียหายเพราะผู้ใดทําผิดอาญาเป็นธุระศิลธรรมแก่ตนก็ย่อมมีสิทธิเรียกร้องทํานองเดียวกันนี้มาตรา4 4่อตรบบุคคลใดทํำให้เขาต้องเสียหายแก่ชื่อเสียงเมื่อผู้ต้องเสียหายร้องขอศาลจะสั่งให้บุคคลนั้นจัดการตามควร เพื่อทำให้ชื่อเสียงของผู้นั้นกลับคืนดีแทนให้ใช้ค่าเสียหายหรือให้ใช้ค่าเสียหายด้วยก็ได้มาตรา448วรรคหนึ่งสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายอันเกิดตามูลละเมิดนั้นท่านว่าขาดอายุความเมื่อพ้นปีหนึ่งนับแต่วันที่ผู้ต้องเสียหายรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทน หรือเมื่อพ้นสิบปีนับแต่วันทำละเมิดวักสองแต่ถ้าเรียกร้องค่าเสียหายในมูลอันเป็นความผิดมีโทษตามกฎหมายรักษณะอาญาและมีกำหนดอายุความทางอาญายาวกว่าที่กล่าวมานั้นใสท่านให้เอาอายุความที่ยาวกว่านั้นมาบังคับหมวด3นิรลโทษสกรรมเมื่อตรา449วักหนึ่ง บุคคลใดเมื่อกระทําการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายก็ดีกระทําตามคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายก็ดีหากก่อให้เกิดเสียหายแก่ผู้อื่นไซดท่านว่าบุคคลน,นั้นหาต้องรับผิดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนไม่วรรคสผู้ต้องเสียหายอาจเรียกค่าสินใหม่ทดแทนจากผู้เป็นต้นเหตุให้ต้องป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายหรือจากบุคคลผู้ให้คำสั่งโดยละเมิดนั้นก็ได้ มาตรา450วักหนึ่งถ้าบุคคลทำบุบสลายหรือทำลายทรัพย์สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อจะบำบัดปัดป้องพยันตรายซึ่งมีมาเป็นสาธารณะโดยฉุกเฉินท่านว่าไม่จําต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนหากว่าความเสียหายนั้นไม่เกินสมควรแก่เหตุพยันตรายวักสองถ้าบุคคลทำบุบสลายหรือทำลายทรัพย์สิ่งหนึ่งสิ่งใด เพื่อจะบำบัดปัดป้องพยันตรายอันมีแก่เอกชนโดยฉุกเฉินผู้นั้นจะต้องใช้คืนทรัพย์นั้นวรรคสถ้าบุคคลทำบุบสลายหรือทำลายทรัพย์สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อจะป้องกันสิทธิ์ของตนหรือของบุคคลภายนอกจากพยันตรายอันมีมาโดยฉุกเฉินเพราะตัวทรัพย์นั้นเองเป็นเหตุบุคคลเช่นว่านี้หาต้องรับผิดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนไม่ หากว่าความเสียหายนั้นไม่เกินสมควรแก่เหตุแต่ถ้าพยันตรายนั้นเกิดขึ้นเพราะความผิดของบุคคลนั้นเองแล้วท่านว่าจำต้องรับผิดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้มาตรา451วรกหนึ่งบุคคลใช้กำลังเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนถ้าตามพฤติการจะขอให้ศาลหรือเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือให้ทันท่วงทีไม่ได้และถ้ามิได้ทำในทันใด ใครมีอยู่ด้วยการที่ตนจะได้สมดังสิทธิ์นั้นจะต้องประวิงไปมากหรือถึงแก่สาบสูญได้ไซดท่านว่าบุคคลน,นั้นหาต้องรับผิดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนไม่วรกสองการใช้กำลังดังกล่าวมาในวรก,ก่อนนั้นท่านว่าต้องจำกัดเคร่งคัดแต่เฉพาะที่จำเป็นเพื่อจะบำบัดปัดป้องพยันตรายเท่านั้นวรกสามถ้าบุคคลผู้ใดกระทำการดังกล่าวมาในวรกต้น เพราะหลงสันนิษฐานพลาดไปว่ามีเหตุจำเป็นที่จะทำได้โดยชอบด้วยกฎหมายไซยท่านว่าผู้นั้นจะต้องรับผิดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้แก่บุคคลอื่นแม้ทั้งการที่หลงพลาดไปนั้นจะมิใช่เป็นเพราะความประมาทเลินเล่อของตนมาตรา452วรรคหนึ่งผู้ครองอสังหาริมทรัพย์ชอบที่จะจับสัตว์ของผู้อื่น อันเข้ามาทำความเสียหายในอสังหาริมทรัพย์นั้นและยึดไว้เป็นประกันค่าสินใหม่ทดแทนอันจะพึงต้องใช้แก่ตนได้และถ้าเป็นการจำเป็นโดยพฤติการแม้จะฆ่าสัตว์นั้นเสียก็ชอบที่จะทำได้วรกสองแต่ว่าผู้นั้นต้องบอกกล่าวแก่เจ้าของสัตว์โดยไม่ชักช้าถ้าและหาตัวเจ้าของสัตว์ไม่พบผู้ที่จับสัตว์ไว้ ต้องจัดการตามสมควรเพื่อสืบหาตัวเจ้าของ